สวัสดีครับ นักเรียนชั้นป .สามทับหนึ่ง และป .สามทับสอง ยินดีต้อนรับสู่ในชั่วโมงเรียนวิชาคณิตศาสตร์ครับ ในวันนี้เราอยู่ในเรื่องของการอ่านและเขียนบันทึกกิจกรรมที่ระบุเวลา นักเรียนครับ ใครเคยไปร่วมงานพิธีหรือกิจกรรมต่างๆบ้างครับ ในกิจกรรมหรืองานพิธีต่างๆ เขาก็จะมีกำหนดการให้เราใช่ไหมครับ ในกำหนดการเขาก็จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับเวลาและกิจกรรมต่างๆ ที่เขาจะทำในกิจกรรมนั้นๆ ในวันนี้นักเรียนป .สาม ทุกคนเราจะมาศึกษาบันทึกกิจกรรมการเข้าค่ายลูกเสือนะครับ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม เอ ว่าเขาทำอะไรกันบ้าง เวลาไหน แล้วเขาทำในเวลากี่วันครับ ไปศึกษาพร้อมกันครับนักเรียน นักเรียนครับเขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยอ่านกิจกรรมที่ระบุเวลาแล้วตอบคำถาม ก่อนเราที่จะไปตอบคำถามนะครับ เรามาศึกษาก่อนว่าเวลาต่างๆเขาทำอะไรกันบ้าง ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบ นะครับ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เวลา แปดนาฬิกา นักเรียนครับ การเข้าค่ายลูกเสือของเรียนป .สาม นะครับ แปดนาฬิกาเขารายงานตัวครับ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเขาเปิดประชุมกอง เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีเขาเดินทางไกล สิบสองนาฬิกาเขารับประทานอาหารกลางวัน สิบสามนาฬิกานะครับ ฐานทักษะลูกเสือ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเขารับประทานอาหารเย็นครับ เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นการแสดงนะครับ ชุมนุมรอบกองไฟ นะครับ และเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ เป็นการแสดงไม่ใช่การแสดงเนาะ เป็นการปิดนะครับ ปิดชุมนุมรอบกองไฟแล้วก็เข้านอน เอ๊ะ ใครตอบคุณครูได้บ้างครับว่าเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา เข็มสั้นชี้เลขอะไรครับ เข็มยาวชี้เลขอะไร ติ๊กตอก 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 เข็มสั้นชี้เลขเก้า เข็มยาวชี้เลขสิบสอง นั่นเองครับ ก็คือเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา หรือที่เราเรียกว่า สามทุ่มใช่ไหมครับนักเรียน ต่อไปครับ กิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือของเรียนป .สาม ไม่ได้มีแค่วันศุกร์ที่ ยี่สิบ วันเดียว แต่มีวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมด้วยนะครับ นักเรียนไปดูซิเขาทำอะไรบ้าง ในเวลา หกนาฬิกาตรง ใช่ไหมครับลูก ตื่นนอนกายบริหารก็คือการออกกำลังกาย ต่อไปครับ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีรับประทานอาหารเช้า เก้านาฬิกานะครับ เขาปิดประชุมกอง และ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีเขาเดินทางกลับบ้านครับ ต่อไปเราจะไปดูคำถามพร้อมกันนะนักเรียน ข้อหนึ่งเขาบอกเราว่า นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะครับ ร่วมกิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือวันที่เท่าไหร่บ้าง เอ๊ะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาตรงนี้ไปตอบใช่ไหมครับลูก วันศุกร์ที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบสอง และวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อ้าวเราไปเขียนพร้อมกันเลยครับลูก วันศุกร์ครับอ้าววัน อ้าววันศุกร์นะครับ วันศุกร์ ที่ นะครับยี่สิบ ธันวาคมอ่าธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และอ่าและครับ และวันอะไรนะ และวันเสาร์อ่าและวันเสาร์นะครับเขาทำใช้เวลาสองวันนะครับวันเสาร์วันที่เท่าไหร่เลยลูกวันเสาร์วันที่ยี่สิบเอ็ดอ่านักเรียนเขียนต่อลูกวันเสาร์ยี่สิบเอ็ดธันวาคม ธันวาคมเดือนอะไรนะสองพันห้าร้อยหกสิบสองอ่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับต่อไปครับนักเรียนต้องรายงานตัววันที่เท่าไหร่เวลาใดอ้าวเรากลับไปดูต่อลูกรายงานตัววันที่เท่าไหร่นะอ้าวรายงานตัววันศุกร์ที่ยี่สิบธันวาคมเวลาแปดนาฬิกาครับอ่าเราก็เขียนไปลูกวันอะไรนะวันศุกร์เอาเขียนเลยครับ วันศุกร์ ที่ยี่สิบครับอ่าวันศุกร์ที่ยี่สิบธันวาคม ธันวาคม อ่าสองห้าหกสอง สองพันห้าร้อยหกสิบสองอ้าวเวลาเขาถามเวลาด้วยนะครับเวลาเท่าไหร่นะแปดนาฬิกาใช่ไหมลูก ศูนย์แปดจุดศูนย์ศูนย์ นอ่าเป็นคำตอบของข้อที่สองครับต่อไปในข้อที่สามนักเรียนเขาถามว่าวันศุกร์ที่ยี่สิบนะครับเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนักเรียนทำกิจกรรมใดเอาแล้วก็กลับไปดูสิ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีอ้าวเขาทำอะไรครับลูกเดินทางไกลนักเรียนก็เขียนเลยครับเดินทางไกลเดินทางไกลเดินทางไกลเดินอย่างไรให้ถึงปลายทางอ่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับต่อไปข้อที่สี่ของเราครับวันเสาร์ที่ยี่สิบเอ็ดอ่าเวลาเก้านาฬิกาเขาทำกิจกรรมใด อ้าวเขาปิดประชุมกรองใช่ไหมครับยี่สิบเอ็ดลูกเขียนเลยครับปิดประชุมกรอง ปิด ประชุมกรองลูกเสือก็เหมือนกับปิดค่ายแหละลูกอ่าปิดประชุม กรองลูกเสือ อ่านะครับปิดประชุมกองลูกเสือ ต่อไปครับนักเรียนครับในข้อที่ห้าเขาบอกว่านักเรียนตื่นนอนและกายบริหารเวลาใดเอ๊ะมันอยู่วันไหนนะเจอแล้วครับคุณครู ตื่นนอนและกายบริหารเวลาหกนาฬิกาครับนักเรียนก็เขียนให้ลูกศูนย์หกจุดศูนย์ศูนย์น ต่อไปครับข้อที่หกของเรานักเรียนกลับบ้านวันที่เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับและเวลาใดเอ๊กลับบ้านวันไหนนะกลับบ้านวันเสาร์ใช่ไหมลูกเวลาไหนลูกเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นักเรียนเขียนเลยครับกลับบ้านในวันเสาร์ วันเสาร์วันที่เท่าไหร่นะ วันเสาร์ที่ยี่สิบเอ็ดอ่าวันเสาร์ที่ยี่สิบเอ็ด อ่าเดือนอะไรนะครับเดือนธันวาคม เสาร์ที่ยี่สิบเอ็ดเดือนธันวาคมพศอะไรลูกสองพันห้าร้อยหกสิบสอง เวลาอย่าลืมบอกเวลาเขาด้วยนะครับเวลาคุณพ่อคุณแม่เรามารับเรากลับบ้านแล้วออกค่ายแล้วนะครับ เก้านาฬิกาสามสิบนาที อย่างนี้เป็นต้นนะครับอ่าเรียบร้อยลูกกิจกรรมหน้าที่แปดสิบสามต่อไปครับกิจกรรมหน้าที่แปดสิบสี่ของเราอ่าไปดูต่อนะครับลูกอ่าตรงนี้เขาบอกว่า เขียนบันทึกกิจกรรมที่ระบุเวลานักเรียนต้องดูหน้าปัดนาฬิกาของเรานะครับอย่างเช่นตรงนี้ลูกกิจกรรมแรกออกเดินทางเข็มสั้นอยู่ระหว่างเลขเจ็ดกับเลขแปดเข็มยาวนะครับอยู่ที่เลขหกเพราะฉะนั้นอยู่กึ่งกลางเลขเจ็ดเลขแปดแต่ไม่ถึงเลขแปดก็ต้องเป็นเจ็ดนาฬิกานะครับสามสิบนาทีเขาออกเดินทางอ่านักเรียนดูต่อลูกต่อไปครับเราก็จะมาเขียนต่อลูกเขาบอกว่าบันทึกกิจกรรมทัศนศึกษาของเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะครับวันพฤหัสบดีที่ยี่สิบห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองอ่าเมื่อกี้เขาบอกแล้วว่า เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีออกเดินทางอ้าวต่อไปลูกเขาเข้าชมพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเวลาเท่าไหร่นะ อ้าวเข็มสั้นชี้เลขเก้าเข็มยาวชี้เลขสิบสองก็คือ เก้านาฬิกาอะไรครับเก้านาฬิกาตรง ศูนย์เก้าจุดศูนย์ศูนย์ น เอ๊เขาทำอะไรนะนักเรียนครับ ศูนย์เก้าจุดศูนย์ศูนย์ น เขาทำอะไรนะลูกข้าวอะไรนะครับข้าวชมอ่านักเรียนเขียนเลยครับข้าว ข้าวอะไรลูกข้าวชมพิพิธภัณฑ์อ่าข้าวชม พิพิธ ภัณฑ์อ่าพิพิธภัณฑ์เอพิพิธภัณฑ์อะไรอ่ะคุณครูเป็นพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำอ่าพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเอาเขียนเลยลูกพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ อ่าเวลาต่อไปครับเวลาต่อไปอ่าตรงนี้เรียบร้อยแล้วครับต่อไปครับอ้าวเข็มสั้นอยู่ระหว่างเลขสิบเอ็ดกับเลขสิบสองเข็มยาวชี้ที่เลขหกครับเขาทำอะไรลูกก็คือ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีรับประทานอาหารกลางวันครับ สิบเอ็ดนาฬิกา จุดสามศูนย์น ก็คืออะไรนะลูกรับประทานอาหารกลางวัน รับประทาน อาหาร กลางวัน อ่ารับประทานอาหารกลางวันนะครับ ต่อไปครับลูกอ่าเราดูต่ออ้าวจากรับประทานอาหารกลางวันแล้วอ้าวข้าวชมสวนสัตว์ เข็มสั้นชี้เลขหนึ่ง เข็มยาวชี้เลขอะไรครับสิบสองเอ เป็นหนึ่งนาฬิกาหรือเปล่าว่าอะไรนะมันเป็นช่วงเวลากลางวันเราต้องเรียกว่าอะไรลูกสิบสามนาฬิกาครับเก่งมากนักเรียนครับ สิบสามนาฬิกาตรง สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น เขาทำอะไรนะลูก สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น ข้าวชมสวนสัตว์อ่าข้าว ชม ข้าวชมแล้วลูกข้าวชม สวนสวนอะไรนะครับสวนสัตว์นะครับ ข้าวชมสวนสัตว์ภาษาอังกฤษว่า zoo ใช่ไหมครับ อ่า Z W O อ่านว่า zoo แปลว่าสวนสัตว์นั่นเองนะครับนักเรียนนะต่อไปครับอ่าดูต่อลูก อ้าวหลังจากที่นะครับเข้าชมสวนสัตว์เสร็จแล้วต่อไปก็เดินทางกลับนักเรียนดูเข็มสั้นลูกเข็มสั้นอยู่ระหว่างเลขสองกับเลขสามเข็มยาวชี้ที่เลขหกลูก นะครับแต่ยังไม่ถึงเลขสามเพราะฉะนั้นเป็นช่วงเวลากลางวันเขาเรียกว่าอะไรลูกสิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเอาเขียนเลยครับสิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะเดินทางกลับครับ เดินทางกลับ อ่าเดินทางกลับนะครับ อ่าหลังจากที่เดินทางกลับแล้วเวลาสุดท้ายนักเรียนครับ เข็มยาวอยู่ระหว่างเลขสี่กับเลขห้า นะครับอ่าขออภัยครับเข็มสั้นอยู่ระหว่างเลขสี่กับเลขห้านะครับแต่ยังชิดชิดเลขสี่อยู่นักเรียนนะเข็มยาวชี้ที่เลขสามเอ แต่มันเลยเลขสี่ไปแล้วมันต้องเป็นอะไรลูกสิบอะไรครับสิบหกนาฬิกาแล้วเข็มยาวชี้ที่เลขสามเท่ากับกี่นาทีนะสิบหกนาฬิกาสามอ่าสิบหกนาฬิกาเท่าไหร่นะครับสิบห้านาทีอ่าสิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีเข็มยาวชี้ที่เลขสามเขาทำอะไรลูกเขาถึงโรงเรียนอ่าถึงโรงเรียนนะครับ ถึงโรงเรียนแล้วเวลาสิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีอ่าเรียบร้อยครับกิจกรรมของเราวันนี้เห็นไหมลูกวันนี้เป็นการอ่านนะครับอ่านเกี่ยวกับการบันทึกระบุเวลานักเรียนจะต้องอ่านให้เป็นนะครับศึกษาให้ได้มันก็จะเป็นความรู้ติดตัวเราไปนะครับอ่ะโอเคครับในชั่วโมงวันนี้คุณครูฝากความรู้ให้นักเรียนไว้เพียงแค่นี้นะครับเกี่ยวกับกิจกรรมการบันทึกกิจกรรมที่ระบุเวลานะครับใครมีอะไรสอบถามสอบถามคุณครูเบนได้นะครับวันนี้ครูฝากความรู้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ